สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวการดาบุตรรักษา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสอง เลขที่ สามสิบเอ็ด นะคะ วันนี้จะมานำเสนอข้อสอบจากหนังสือ ตะลุยโจทย์เคมีโควต้ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ บทที่ สี่ เรื่องปริมาณสัมพันธ์ชุดที่ หนึ่ง ค่ะ จากโจทย์นะคะ สาร A เป็นสารบริสุทธิ์โดยในหนึ่งโมเลกุลของสารนี้ ประกอบด้วยคาร์บอน ยี่สิบเจ็ด อะตอม คิดเป็นร้อยละโดยมวลของคาร์บอนเท่ากับ แปดสิบจุดห้าศูนย์ อยากทราบว่าสาร A มีมวลโมเลกุลเท่าไหร่ วิธีทำนะคะ สารประกอบนี้มีคาร์บอน ยี่สิบเจ็ด อะตอม ดังนั้นเฉพาะมวลคาร์บอนจะเท่ากับ ยี่สิบเจ็ด คูณ สิบสอง เท่ากับ สามร้อยยี่สิบสี่ ซึ่ง ยี่สิบเจ็ด มาจากโจทย์กำหนดให้นะคะ ส่วน สิบสอง มาจากมวลอะตอมของคาร์บอน ดังนั้นเราจะใช้สูตรร้อยละของคาร์บอนเท่ากับมวลคาร์บอนหารด้วยมวลโมเลกุลแล้วก็คูณด้วย หนึ่งร้อย นะคะ จะเห็นได้จากสูตรร้อยละของคาร์บอนเท่ากับมวลคาร์บอนหารด้วยมวลโมเลกุลคูณด้วย หนึ่งร้อย นะคะ แทนค่าสูตร แปดสิบจุดห้า เท่ากับ สามร้อยยี่สิบสี่ หารด้วย m คูณด้วย หนึ่งร้อย m จะมีค่าเท่ากับ สี่ร้อยสองจุดห้า ดังนั้นสารประกอบ A จะมีมวลโมเลกุลเท่ากับ สี่ร้อยสองจุดห้า ค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ